อัญมณีที่ป้องกันการไม่นอกใจ ถ้าทับทิมคือความรักที่เร่าร้อน พลอยไพลินก็คือความรักที่มั่นคงและจริงใจ พลอยไพลินเป็นสัญลักษณ์แห่งความซื่อตรงต่อคนรัก ช่วยให้ความสัมพันธ์มั่นคง ยืนยาวไม่หวั่นไหว คู่รักที่สวมพลอยไพลิน จะเสริมพลังในเรื่องของความเข้าใจและการให้อภัย ช่วยให้ความรักยืนยาว เป็นอัญมณีที่เหมาะกับการเป็นของขวัญแทนใจ หรือใช้เป็นแหวนหมั้น หรือใช้แทนสื่อถึงความรัก แหวนหมั้นของเจ้าหญิงไดอาน่าใช้พลอยไพลินเม็ดใหญ่ ซึ่งต่อมาเจ้าชายวิลเลียมก็ได้มอบแหวนวงนี้ให้แก่เจ้าหญิงเคทมิดเดิลตัน เพื่อใช้เป็นสื่อสัญลักษณ์แสดงถึงความรักที่มั่นคง ไม่เปลี่ยนแปลงและยืนยาว ความเชื่อไทยโบราณอินเดียเชื่อว่า คู่รักที่สวมใส่พลอยไพลิน จะช่วยเสริมพลังในเรื่องของความมั่นคง พลังภายในใจ และการไม่นอกใจ เหมาะสำหรับคนที่กำลังสร้างครอบครัวหรือกำลังมองหาความมั่นคงค่ะ ติดต่อขอชมพลอยไพลินสวยๆ ได้ที่ร้าน Kwai River Gems หรือทักแชทขอชมภาพออนไลน์ได้เลยค่ะ